สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสะใภ้เทพีเสรีภาพ by Susie เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาอัปเดตต่อ ก็คือว่าวันนี้มาพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วค่ะสำหรับที่ adjust สถานะของ K1 Visa นะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วค่ะ ถึงวันนี้แล้ว ขั้นตอนถือว่าเร็วมากเลยค่ะสำหรับที่อยู่ป่านอยู่ในรัฐมิชิแกนเนาะก็ ค่อนข้างเร็วค่ะ เพราะว่าเพิ่งยื่นเรื่องไปเมื่อเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนนี้เป็นวันที่ 10 เนาะแล้วก็ได้ มาพิมพ์ลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องรอค่ะ รอสัมภาษณ์ภาวนาให้ได้สัมภาษณ์เดือนหน้าแล้วกันเนาะก็คือมันจะได้แบบ โล่งๆอะค่ะ เพราะว่าเราก็รอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้อะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็คือจะเข้าไป พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะคะ ก็คือข้างในก็คืองดเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ก็คือต้องปิดมือถือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาอัปเดตในส่วนของตัวไทม์ไลน์แล้วก็ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆได้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ดีใจได้มา พิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว ท้องฟ้าก็สวยเนาะ <laughs> ดูสิคะ ค่ะ ตอนนี้ป่านก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ไทม์ไลน์ของการทำเรื่อง adjust สถานะนะคะ ก็คือปรับสถานะจาก K1 Visa เพื่อที่จะขอ Green Card นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วไปที่ USCIS ศูนย์ Detroit Michigan นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ เพียงน่าจะรวม ยืนรอนู่นนี่นั่นก็ประมาณ 10 นาทีอะค่ะ เพราะว่าไปถึงก็คือแค่เดินเข้าไปแล้วก็จะมีผ่าน security check นะคะ ก็คือเหมือนเราเข้าสนามบินทุกอย่างเลย เสร็จแล้วก็เข้าไปแล้วก็ยืนรอคิวนะคะ ก็คือเสร็จแล้วมีประมาณสัก 4-5 คนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือไม่เยอะช่วงเช้านะคะ ป่านได้นัดประมาณช่วง 10 โมงเช้า แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็คือจะเช็คเอกสารที่เจ้าหน้าที่ขอดูก็คือจะเป็นใบนัดนะคะ ที่ทาง USCIS ส่งมาที่บ้านก็คือจะมี แบบฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราก็คือจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ใครมีชื่อนามสกุลก่อนแต่งงานก็คือต้องกรอกลงไปในตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นพวกส่วนสูงน้ำหนักเป็นข้อมูลแค่นี้จริงๆอะค่ะสำหรับกรอกใบนัดนะคะ แล้วก็ถือก็ไปพร้อมกับพาสปอร์ตป่านก็ยื่นเป็นใบนัดกับพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็คงเช็คอะค่ะ เสร็จแล้วก็คือเราไปปรับสถานะเนาะเนื่องจากการแต่งงานแล้วก็ขอกรีนการ์ดก็เจ้าหน้าที่ขอเพิ่มเติมกับตัว ใบจดทะเบียนสมรสตัวจริงนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะให้ยื่นให้เขาไป เสร็จแล้วพอได้เอกสารครบเจ้าหน้าที่เช็คเรียบร้อย แล้วก็เขาจะเชิญเราไปอีกห้องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือนะคะสำหรับตอนพิมพ์ลายนิ้วมือก็พิมพ์เหมือนตอนที่เราไป เขาเรียกอะไรอะ ความประพฤติอะค่ะที่เราไปขอใบรับรองความประพฤติที่กรุงเทพอะค่ะทั้ง 10 นิ้วเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นถ่ายรูปอันดับแรกถ่ายรูปนะคะ คือจะบอกว่า ถ่ายแค่ช็อตเดียว เจ้าหน้าที่ไม่ได้แบบว่าให้เราเช็คว่า โอเคไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ก็คือถ่ายช็อตเดียวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็แต่งหน้าทำผมนะคะ ก็คือให้มันดูดีอะค่ะ เพราะว่าเหมือนมันจะต้องเป็นรูปที่น่าจะติดกรีนการ์ดของเราอะเนาะเสร็จแล้วก็เราก็ไปเจอรูปตัวเองอยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์ก็คือปรากฏว่าคือไม่ได้ตั้งตัวเนาะหน้าใหญ่หน้าบานมากค่ะเต็มกล้อง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะก็ต้องยอมรับอะค่ะ ก็คือต้องรูปตามนั้น หลังจากพิมพ์เสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็ออกไปข้างนอกก็คือเท่ากับว่าเสร็จสรรพสำหรับการมาพิมพ์ลายนิ้วมือวันนี้ก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่าจะต้องสัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็คือเราต้องเช็คสถานะเองกับทางลิงก์ที่เราเคยเช็คกันนะคะ ทีนี้ป่านก็จะมา แชร์ในส่วนของไทม์ไลน์ให้ฟังอีกทีนึงค่ะทีนี้เดี๋ยวป่านก็จะแชร์ตัวไทม์ไลน์การปรับสถานะขอ K1 จาก K1 Visa เพื่อขอกรีนการ์ดนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเคยแชร์ไทม์ไลน์ของที่เราขอ K1 Visa ที่เมืองไทยคือที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือตามข้างบนอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของ K1 ทีนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของการปรับสถานะนะคะจาก K1 Visa เพื่อขอกรีนการ์ดอันนี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่ากับของตัวที่เราขอ K1 Visa เพราะว่าขั้นตอนนี้มันก็คือผ่านจากเมืองไทยมาแล้วเนาะแต่ระยะเวลาการรอคอยมันก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะว่ากฎของ K1 Visa เมื่อเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาเราต้อง รีบดำเนินการนะคะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสภายใน 90 วันนะคะ เพื่อที่ว่าให้วีซ่าตัวนี้มันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็ใครที่สามารถที่พร้อมนะคะ ส่งเอกสารปรับสถานะได้ภายใน 90 วันก็สามารถรีบดำเนินการได้เลย เพราะว่าทุกอย่างทุกขั้นตอนใช้เวลาในการดำเนินการ เพราะว่าป่านอาจจะโชคดีมาในส่วนของอยู่ที่รัฐนี้ก็คือมิชิแกนอาจจะแบบไวนิดนึงอะค่ะ เพราะว่า บางรัฐก็คืออาจจะยังไม่ได้ไวขนาดนี้นะคะ เพราะว่ารวมระยะเวลาแล้วตามที่นับดูนะคะ ป่านเริ่มส่งเรื่องตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาเนาะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ 2564 ก็รวมระยะเวลาแล้วแค่ 1 เดือนกับ 4 วันเองค่ะ คือป่านได้พิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว ซึ่งบางที่อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนี้แต่ระยะเวลาจากหลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็จะไปในวันของสัมภาษณ์ อันนี้ป่านก็ยังไม่ทราบเนาะว่ามันจะกี่เดือนถ้าได้ยังไงได้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะก็เรามาเริ่มกับไทม์ไลน์ในการปรับสถานะ K1 Visa ขอกรีนการ์ดเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกค่ะป่านเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกานะคะ จะเป็นวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ พศ 2564 นะคะ ถัดมาก็คือจะมาเริ่มวางแผนในเรื่องของเรื่องการแต่งงานก็ประมาณเดือนกันยาเนาะ ก็คือวันที่ 2 กันยาค่ะ แฟนก็ได้กรอกข้อมูลออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนนะคะ ขอใบอนุญาตในการแต่งงานหรือ marriage license นะคะ เพื่อนัดหมายว่าเราจะต้องเข้าไปรับนะคะ เอกสารเมื่อไหร่ คือที่นี่มันจะต้องลงออนไลน์ก็คือลงทะเบียนก่อนเนาะถึงจะเข้าไปได้อะค่ะถัดมานะคะ เราก็ได้วันนัดหมายก็คือจะเป็นวันที่ 10 นะคะกันยายนนะคะแล้วก็เดินทางนะคะเพื่อที่จะไปรับในส่วนของใบอนุญาตจดทะเบียนสมรสหรือ marriage license นะคะ ก็คือเพื่อที่จะนำในส่วนของใบตัวนี้ค่ะ ไปให้ผู้ที่มีอำนาจในการทำพิธีแต่งงาน แล้วก็เซ็นใบจดทะเบียนสมรสให้เรานะคะ ซึ่งป่านก็ไปกับแฟนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอกสารที่เตรียมไปก็คือจะมีพาสปอร์ตแล้วก็เตรียมใบเกิดไว้เผื่อด้วยนะคะ ก็คือพอไปถึงก็เข้าไปทั้งสองคนก็จะมีที่นี่ก็จะมีในส่วนของตัวเอกสารที่ให้เราเซ็นร่วมกันในตอนนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็แฟนเสียค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ 20 ดอลลาร์นะคะ เสร็จแล้วก็คือได้เอกสารกลับมาเป็น 2 ใบนะคะ ที่เป็นใบจดทะเบียนสมรสอะค่ะ แล้วก็ใบขออนุญาตการแต่งงาน แล้วก็เพื่อที่จะนำไปให้กับผู้มีอำนาจในการเซ็นเอกสารในการทำพิธีแต่งงานให้เรา ซึ่งใบตัวนี้ทางเรานะคะนำไปให้กับพี่สาวแฟนเนาะที่เคยบอกว่าพี่สาวแฟนเป็นผู้พิพากษาที่ว่าสามารถมีอำนาจมี license ทำเรื่องตรงนี้ได้พอดีก็คือนำตัวนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วพอนำไปปุ๊บที่แต่งงานเสร็จพี่สาวก็คือทำพิธีให้ทำพิธีเสร็จก็คือกรอกรายละเอียดแล้วก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กลับมา1ใบ แล้วพี่สาวก็จะส่งกลับมาให้ในส่วนของที่ county ที่พื้นที่ที่ว่าบ้านของป่านอยู่เนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นโอ๊กแลนด์นะคะ ก็ตรงนั้นเราก็คือได้เป็นใบตัวจริงมาเลยสำหรับบางที่มันอาจจะแตกต่างกันเนาะแต่อันนี้ก็คือแชร์ในส่วนของตัวเองที่อยู่มิชิแกนนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวที่ 4 ก็คือขั้นที่ 4 ก็คือเราแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อวันที่ 19 กันยานะคะ 2564 พอแต่งงานปุ๊บนะคะก็หลังจากนั้นก็เริ่มรีบดำเนินการเลยเพราะว่าในส่วนของวีซ่า K1 ที่ทาง Immigration stamp ให้ตอนที่วันเดินทางเข้ามาก็คือ ตัว K1 Visa ป่านจะหมดอายุวันที่ 18 ตุลาคมนะคะก็คือจะครบ 90 วันพอดีที่ ในส่วนของการแต่งงานมันจะต้องเรียบร้อยนะคะทีนี้เนี่ยพอแต่งเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบดำเนินการทำเรื่องส่งปรับสถานะ K1 นะคะเพราะว่ายิ่งส่งเร็วมันก็อย่างที่บอกในส่วนของคลิปที่แล้วอะค่ะว่าส่งเร็วหมายความว่าขั้นตอนต่างๆมันก็อาจจะไปได้เร็วแล้วก็มีส่วนในส่วนของที่ว่าจะได้กรีนการ์ดเร็วขึ้นนะคะเสร็จแล้วเราเริ่มกรอกแบบฟอร์มอะค่ะอันนี้ขออนุญาตดูนิดนึงเนาะฟอร์มรายละเอียดก็คือเยอะเหมือนเดิมอะค่ะเราเริ่มกรอกแบบฟอร์ม Adjust Status K1 Visa ก็คือป่านกับแฟนเริ่มนะคะก็คือวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ระยะเวลานี้รวมตรวจเช็คเอกสารทุกอย่างเพราะว่าไม่อยากให้ผิดพลาดไม่ต้องการที่จะต้องโดนเอกสารตีกลับหรือขอเอกสารเพิ่มเติมก็เลยใช้เวลาเช็คอยู่ที่ประมาณ 3 วันนะคะซึ่งการขอ กรีนการ์ดตัวเนี้ยนะคะปรับสถานะ K1 เนี่ยในขั้นตอนนี้นะคะไม่ได้จ้างทนายค่ะก็คือเริ่มขั้นตอน K1 Visa ขั้นตอนแรกที่นี่ตามที่เคยบอกอะค่ะว่าแฟนได้จ้างทนายเนาะเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเสียเวลานะคะในการที่กรอกเอกสารผิดพลาดหรือเอกสารไม่ครบถ้วนที่เอกสารต้องตีกลับอะไรเงี้ยค่ะแฟนก็เลยตัดสินใจจ้างทนายในส่วนของขั้นตอนแรกแต่ว่าตอนปรับสถานะเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะแบบหลายขั้นตอนเหมือนตัวทำ K1 แล้วเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทำกันเอง2คนนะคะพอตรวจเช็คเอกสารเสร็จแล้วปุ๊บวันที่ 6 ตุลานะคะเรียบร้อยเราก็ส่งดำเนินการส่งเอกสารทั้งหมดโดยแยกเป็นหมวดหมู่แต่ละชุดตามแบบฟอร์มที่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็คืออยู่ข้างบนที่เป็นคลิปที่แจ้งเกี่ยวกับตัวเอกสารในการส่งเรื่องปรับสถานะกรีนการ์ดนะคะเราก็ส่งไปนะคะส่งไปโดยของทาง UPS นะคะเพราะว่า ต้องการให้เอกสารไปถึงเร็วเนาะเพราะว่าเราส่งทางเอกชนมันจะเร็วกว่านะคะก็คือที่อยู่ในการส่งนะคะสำหรับการปรับสถานะ K1 Visa ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยนะคะเราจะต้องส่งไปที่นี่นะคะก็คือส่งไปปุ๊บนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คือเขียนวงเล็บอะค่ะวงเล็บมุม2นิดนึงว่า adjustment status K1 Visa นะคะก็คือเขียนไว้มุม2นิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะพอหลังจากที่ส่งไปนะคะเราก็ได้ในส่วนของตัวหมายเลขนะคะ tracking number นะคะจาก UPS แฟนอันก็นำมาเช็คนะคะปรากฏว่าก็คือวันที่ 7 นะคะเอกสารก็ถึงในส่วนของที่ศูนย์ชิคาโกแล้วนะคะวันที่ 7 UPS ก็คือส่งเรียบร้อย USCIS ก็คือได้รับเอกสารของเราเรียบร้อยนะคะ สำหรับถัดมาก็คือวันที่10นะคะหลังจากวันที่ 7 เนาะเขาได้รับวันที่ 10 ปุ๊บได้รับ SMS จาก USCIS นะคะส่งในส่วนของ message มาแจ้งว่าได้รับเอกสารของเราทั้งครบทั้ง 3 แบบฟอร์มแล้วก็คือ I-485 I-131 และ I-765 นะคะ พอเราได้รับ message ปุ๊บในข้อความ message อะค่ะ ในแต่ละแบบฟอร์มมันจะมีหมายเลขเคสของเรานะคะ ก็คือให้นำหมายเลขเคสตัวนั้นนะคะมาเช็คได้เลยที่ลิงก์เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างบนนี้ค่ะเราไปเช็คปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าสถานะนะคะเคสของเราไปถึงไหน พอหลังจากที่ป่านได้ปุ๊บป่านก็ไปเช็คก็คือเคสพบว่าเคส was received แล้วนะคะ แล้วก็ มีการส่งในส่วนของตัวเอกสารออกไปเมื่อวันที่ 7 ก็คือเป็นวันที่ 7 วันเดียวกับที่ USCIS ได้รับเอกสารเขาก็ส่งออกไปวันนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะมาเช็คอีกทีหนึ่งก็คือ USCIS ตัดเช็คเราวันที่ 12 ตุลาคมนะคะ 2564 ก็ รวดเร็วทันใจเนาะได้รับเช็คปุ๊บ USCIS ก็คือตัดเช็คเรียบร้อยแล้วแฟนเช็คแล้วก็บอกว่าวันที่ 12 เช็คโดนตัดเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเช็คไม่มีปัญหานะคะ ก็ตัดได้เรียบร้อยข้อมูลที่เขียนเช็คไปก็ถูกต้องนะคะ ค่ะถัดมานะคะไทม์ไลน์ถัดมาก็คือจะเป็นวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ก็คือ ได้รับในส่วนของจดหมายตอบรับเคสนะคะ ส่งมาที่บ้านทั้ง 3 ฉบับนะคะ ก็คือฉบับที่อันแรกก็คือเป็นแบบฟอร์ม I-485 นะคะ แล้วก็ I-765 I-131 ทั้ง 3 แบบฟอร์มเนี่ยก็คือเขาจะแยกเป็นซองมาให้เลยนะคะ เป็นจดหมายตอบรับเคสว่า USCIS ได้รับของเราแล้ว ระยะเวลารวมตั้งแต่วันที่ส่งเรื่อง จนกระทั่งที่ได้รับจดหมายตอบรับเคสเนี่ยก็คือเพียง 9 วันเท่านั้นเองอะค่ะที่ป่านได้รับจดหมายครบทั้ง 3 แบบฟอร์มที่เราส่งฟอร์มไปนะคะ เสร็จแล้ววันที่ 16 นะคะ หลังจากเมื่อวานเนาะสมมติเมื่อวานที่ 15 วันที่ 16 ก็คือมาเช็คในส่วนของสถานะนะคะ ก็คือพบว่าสถานะนะคะเปลี่ยนก็คือว่าเปลี่ยนดีใจเลยพอเจอตรงนี้ เพราะว่าวันที่ 15 ได้รับปุ๊บ 16 พอมาเช็คสถานะเปลี่ยนเป็นนัดนะคะ ก็คือหมายถึงตารางอะค่ะ ตารางที่จะนัดพิมพ์ลายนิ้วมือออกมาเรียบร้อยแล้ว สถานะเปลี่ยนเรียบร้อยจาก case was received นะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็น ตัวตารางที่ว่าจะทำเรื่องนัดพิมพ์ลายนิ้วมือก็คือตามหน้าตาที่โชว์ให้นี้นะคะ ก็คือดีใจมากเพราะว่าขั้นตอนเร็วมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะวันที่ 18 ก็คือได้รับในส่วนของจดหมายของ USCIS อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ USCIS Account Access นะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่ว่า มี password มีอะไรให้เราสร้าง Account ของเราเพื่อที่เราจะเข้าไปเช็คสถานะในส่วนของเคสเรา ซึ่งเช็คแบบนี้ก็ได้หรือตามลิงก์ที่ขึ้นไว้ข้างบนก็ได้นะคะ เสร็จแล้ววันที่ 23 ค่ะ เดือนเดียวกัน 23 ตุลาคมนะคะ ป่านก็ได้รับในส่วนของจดหมายนะคะ ส่งมาให้ที่บ้านนะคะ ก็คือจะเป็นจดหมายที่นัดพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ หลังจากที่ว่าได้เปิดจดหมายฉบับนี้ก็คือดีใจมาก เพราะว่าเราจะได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว มันก็เท่ากับว่าขั้นตอนมันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เพราะว่ามาถึงนี้ เพราะว่าบางรัฐก็อาจจะช้า บางรัฐก็อาจจะเร็ว แต่ว่าถือว่าเป็นความที่ lucky ของเรามากๆ เพราะว่าเราเร็วเนาะ เพราะว่าถือว่าเร็วมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าประมาณแค่เดือนนิดๆเราก็ได้รับในส่วนของการที่จะไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของจดหมายพิมพ์ลายนิ้วมือมันก็จะ เป็นในส่วนของฟอร์ม I-485 กับ I-765 นะคะ ซึ่งเป็น I-485 เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เขาจะทำกรีนการ์ดนะคะ 765 ก็คือเป็น ฟอร์มสำหรับการขออนุญาต ทำงานในระหว่างที่เรารอกรีนการ์ดนะคะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือได้ในส่วนของวันนัดแล้ว เสร็จแล้วมาถึงวันนี้ค่ะวันปัจจุบันก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะพศ 2564 ก็คือว่าป่านได้เดินทางไปนะคะ พิมพ์ลายนิ้วมือที่ศูนย์ USCIS ดีทรอยต์มิชิแกนนะคะ เดินทางไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าตอน 10 โมงก็เป็นอันว่า พิมพ์เรียบร้อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้แบบพิมพ์ลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็ร้องเพลงรอเนาะก็คือเพื่อที่จะ ได้วันนัดสัมภาษณ์นะคะ คือขอภาวนาค่ะว่าขอให้ได้ถ้าอย่างเร็วก็คือเดือนหน้าเนาะเดือนธันวาแต่ถ้าอย่างช้าก็คืออยากขอสักประมาณมกราแล้วกันเพราะว่าปีหน้าก็คืออยากจะกลับไทยอะค่ะอยากจะได้กรีนการ์ดแล้วก็เดินทางกลับไทยเร็วๆก็ท้ายนี้อะค่ะก็มาอัปเดตมาแชร์เกี่ยวกับไทม์ไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าได้ในส่วนของวันนัดสัมภาษณ์แล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาแชร์อัปเดตในส่วนของการปรับสถานะของ K1 Visa อีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆได้ทราบเนาะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาด้วย K1 Visa ก็คือจะต้องมาเจอกับในส่วนของขั้นตอนแล้วก็กระบวนการนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์หรือแนวทางนะคะ เป็นในส่วนของตัวไทม์ไลน์ที่ว่าเราจะได้รู้ว่าจากขั้นตอนนี้แล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนอะไรก็คือเผื่อเป็นประโยชน์นะคะ ก็เลยนำมาแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้ก็อวยพรเหมือนเดิมค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ได้เดินทางมาอเมริกาไวๆนะคะสำหรับคนที่ทำ K1 Visa อยู่ที่เมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย